ลืมไปเลยนะครับนะ เออนะครับ ลืมไปเลยนะครับโดยโดยส่วนมากลุงมงคลก็จะตัดเป็นอ่าลุงมงคลก็จะกดสามจุดเราบอกว่าเอ่ออะไรอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าไฮไลท์ไฮไลท์ลืมกดไปเลยนะครับเนาะคุยเพลินนะครับส่วนมากก็เป็นอย่างเงี้ยลืมกดนะครับอืมไฮไลท์นะครับ เราตัดคลิปแบบไม่เป็นนะครับนะเรามาตัดที่ไฮไลท์นี่นะครับเออง่ายดีนะครับ ถามว่าจำเลยน่าสงสารไหมลุงมงคลมาคิดและไตร่ตรองนะครับนานแล้วหลายเดือนแล้วนะครับตั้งแต่จากมา จำเลยไม่น่าสงสารนะครับหน้าหมันไส้ นะครับเออหน้าหมันไส้และกวนอวยด้วยนะครับกวนอวย นะเพราะเขานะครับเหิมเกิมนะครับเอ่อทำตัวนะครับหยิ่งยโสและโอหัง นะครับเออหยิ่งยโสและโอหัง นะครับจริงๆนะครับเออลุงมงคลไม่ได้พูดเล่นนะครับว่าตื่นแล้วลงไปถึงไหนแล้วนะครับสนมชาบูเอ้ามีใครหายไปหรือเปล่านะครับอภิสิทธิ์ไม่มานะครับอ่าลองไปเช็คดูอภิสิทธิ์นะครับนะเออถ้าอภิสิทธิ์อยู่ก็ถือว่าอยู่ครบนะครับถ้าสนมชาบูตื่นแล้วนะครับนะเอออภิสิทธิ์ไม่มานะครับสนมชาบูนะครับเอามือไปทิ่มหรืออะไรเลยหรือเปล่า นะครับ ไม่ค่อยไว้ใจนะครับเออสนมชาบูง่วงทีไรเนี่ยนะครับอภิสิทธิ์หายทุกครั้งเลยนะครับอันโดนบล็อกทุกครั้งเลยอ่ะนะครับหนูออกมาก่อนกันลุงมงคลอีกจีเจคูเกอร์นะครับคุณครูชูติมาพรจันแนวนะครับจันทนาจันทนาสาขาใจแต่ก็กวนโอ้ยมากๆนะครับจริงๆนะครับเอ่อคนประเภทพวกนี้นะครับเราจะไม่ให้ความสงสารอะไร นะครับแรกๆมันแค่เคยสงสารแรกๆนะครับพอเรามารู้ประวัติของจำเลยเนี่ยมันไม่น่าสงสาร นะครับมันน่ามันไส้ นะครับเออน่า แล้วก็มันเหมือนอ่ะมันทำได้ยังไงนะครับ กับเด็กสามขวบเนี่ย นะครับ เจ้าหน้าที่เขาออกหมายจับมาเนี่ยลุงมงคลตกใจเลยนะ นะครับเออ เพราะลุงมงคลน่ะมั่นใจนะครับแต่เจ้าหน้าที่บ้านเจ้าหน้าที่เมืองเขานี่นะครับ เห็นไหมเขาเขาทำงานด้วยความรอบคอบเกือบทุกๆคดี นะครับเออนะครับแทบจะทุกๆคดีนะครับถ้าออกหมายจับแล้วยากนะครับที่จะหลุดพ้นใช่กันลุงมงคลสนมชาบูนะครับเอ่อนะครับอภิจิตนะครับชอบหายนะครับไปด้วยกันนะครับ <laughs> ว้าอ่าอ่า นะครับหรือว่าเป็นลูกต้นมะพร้าวเล่นกัน นะครับมีอะไรบอกกันได้นะครับนะ เออ นะครับไม่เหมือนสนมหอยเสียบเลยนะครับถ้าอยากให้ใครเสียบหอยประกาศรับสมัครคนเสียบหอยค่ะนะครับเออเออนะครับไม่ต้องไปลงที่ต้นมะพร้าวหรอกนะครับตอนนี้มันมันเมี่ยมแล้วมันไม่มีความสากแล้วนะครับไปรูดยังไงมันก็ไม่สนุกแล้วนะ นะคุณลุงเห็นเสาไฟฟ้าแล้วกันหลังบ้านในนี้ไหมครับเนี่ย เออหน้าบ้านหายเจอหลังบ้านมาสั้นนะครับว่าอ่าอ่านี่นะครับโอ้ลุงมงคลยังไม่เห็นเลยนะครับนะยังไม่เห็นจริงๆนะครับจีเจคูเกินนะครับสวัสดีนะครับคุณฟ้าใสนะครับแจวเถือถึงบ้านนี้ยังคานะครับนะครับเทพลีโอห้ามาแล้วนะครับอืม <coughs> นะ นะครับจริงๆนะครับมันเป็นอะไรที่เอ่อเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อมันเป็นการกระทำนะครับของจำเลยที่ อืมมันทำให้ เอ่อ เอฟ ซี เขา เอฟ ซี ของเขานะตื่นเต้นอยู่ตลอดนะครับนี่แหละ เอฟ ซี ของเขาถึงนะครับติดตามอยู่ตลอด นะครับเออแต่ว่าคนที่ชอบที่สุดก็คือนะครับวงแหวนรอบนอกนะครับ นะครับยิ่งนะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยนะครับสร้างปมปัญหานะครับมามากเท่าไหร่ นะครับเออสร้างปมปัญหามากเท่าไหร่ นะครับ วงแหวนรอบนอกชอบ นะครับ วงแหวนรอบนอกนี้ชอบมาก เพราะเขามีประเด็นเล่น นะครับ เออของประเด็นของเขาเนี่ยไม่ได้มาช่วยจำเลยหรอกนะครับ ประเด็นบางประเด็นเนี่ยนะครับถล่มจำเลยด้วยนะครับ เออเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเออเรื่องที่ว่านะครับวงแหวนรอบนอกเนี่ยยิ่งถ้าจำเลยมีเขาก็รู้น่าจะรู้นะครับเขาฉลาดกว่าจำเลยหลายเท่าตัวนะครับ เออเขาน่าจะรู้นะครับจำเลยสร้างปัญหาก็คือสร้างรายได้ให้เขานั่นเอง นะครับวงแหวนรอบนอกของ